ผมวันนี้เป็นเหรียญเจริญบารมีนะครับหลวงปู่ทิมหลวงพ่อสาครนะครับก็คือด้านหน้าเป็นรูปเหรียญเป็นรูปของหลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังเป็นรูปของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างเมื่อปีสองห้าสามห้านะครับเหรียญทองแดงจะจัดสร้างอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญนะ อ่าอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเป็นบล็อกนิยมผิวไฟนะครับเหรียญนี้ก็เดี๋ยว มาลองดูรายละเอียดกันเลยนะครับ รายละเอียดจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับก็เหมือนทุกคลิปเพราะว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเซียนเก่งขนาดนั้นนะฮะ โอเค ปุ๊บ อ่า นี่ครับผม โดยปกตินะครับ เหรียญของหลวงปู่ทิมหรืออะไรเนี่ยครับผิวเขาจะมีเส้นเสี้ยนค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยผิวจะเป็นเส้น เป็นเส้นเป็นเส้นวิ่งเยอะๆนะครับเหมือนเหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างก็จะมีเส้น ขีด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 เยอะๆนะฮะเป็นเส้นเสี้ยนเส้นวิ่งนะฮะ นี่เนี่ยครับรอยผิวไฟยังอยู่นะครับแต่ว่าเพียงแค่ จากการเก็บไม่ดีนะครับก็เลยทำให้ ผิวไฟเลือนหายบ้างไปตาม ตามก็เลยตามอาจจะอยู่บนหิ้งแล้วผิวแห้งนะครับตามระยะเวลาเพราะว่า ปีนี้ก็ได้ประมาณสามสิบสองปีแล้วครับเหรียญเหรียญนี้เพราะผลิตที่สองปีสองห้าสามห้านะครับ โอ้ย เอ้า ไม่ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าด้านล่างนี่เป็นเป็นพรมนะครับ นี่นะขอบตัดเนาะ ก็คือตัดไม่ได้ขาดไปเลยนะครับ มือสกปรกหน่อยขอโทษทีนะพอดีไปคุมงาน ประปา แล้วช่วยลูกน้องเขาทำงานด้วยนิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะเป็นรอยตัดไม่ได้ขาดหมดเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อสาครนะฮะ เป็นเหรียญเจริญบารมีนะครับ นี่ครับด้านหลังเหรียญก็จะมีเป็นวิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นไปนะครับก็คือ โลหะมันเกิดการเครียดนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเอาไปเผาไฟก่อนปั๊มรอบสองนะฮะ นี่ฮะ ก็คมชัดถ้าลงกล้อง ลงกล้องลึกๆเดี๋ยวผมลงกล้องลึกให้อีกทีนึง เดี๋ยวหากล้อง ตัวนั้นไม่เจอเอากล้องนี้แล้วกันฮะ เขาเรียกว่าตามเอ่อ จีวร จะมีเส้นวิ่งด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่วิ่ง นี่ครับลูกตาเป็นเม็ด เออเอาหลุดเอาไม่เป็นไรฮะ เนี่ยลูกตาเป็นเม็ดนะครับ ขอบตัดด้านซ้ายก็คือขาดครึ่งนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหลังก็จะเป็นมะละมะละหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ใครที่ชอบเหรียญนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หลักพันนะครับผมครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ